สวัสดีครับ จากร้านช่างธันวาซ่อมมือถือนะครับ โทรศัพท์เครื่องนี้เป็นรุ่น Samsung เอ ห้าสิบ นะครับ ลูกค้าส่งมาเปลี่ยนจอ จอเก่าหน้าจอแตกนะครับ แล้วก็ไม่สามารถสัมผัสได้นะครับ Samsung เอ ห้าสิบ อ่ะ หลังจากที่จะเปลี่ยนจอไปนะครับ ตอนนี้เสียบสายชาร์จอยู่นะครับ เห็นไฟไหมครับ ไฟชาร์จเข้าตอนเครื่องมาตอนแรกๆเนี่ยแบตเตอรี่ไม่มีนะครับ อ่ะดูนะครับ เสียบไฟชาร์จเข้าแล้วก็ซิม เป็นซิมของลูกค้านะครับ มีซิมลูกค้ามากับเครื่อง แล้วก็ Wi-Fi ใช้งานได้นะครับ อ่ะ เดี๋ยวเราจะมาเช็คสภาพของหน้าจอนะครับ ว่าหลังจากเปลี่ยนไปเนี่ยใช้งานได้ไหมนะครับ หน้าจอ หน้าจอเพิ่มแสงลดแสงได้นะครับ สามารถกดหน้าจอได้ สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า เนี่ยครับ หน้าจอกดได้ ปุ่มเมนู ปุ่มย้อนกลับ ปุ่มเมนู ปุ่มโฮม กดได้นะครับ ลองเอาไอคอนสัมผัสทั่วหน้าจอเลยนะครับ ว่ามีอาการหลุดไหมนะครับ นี่ ก็สามารถสัมผัสได้ทั่วหน้าจอเลย อ่ะ ต่อไปครับ อ่ะ เดี๋ยวผมถอดสายชาร์จออกก่อน ปึ๊บ อ่ะ ทดสอบปุ่มกดครับ ปุ่มลดเสียง กดได้ครับ ปุ่มเพิ่มเสียงกดได้ครับ แฟลช ใช้งานได้นะครับ ซัน โอเค ซันใช้งานได้ครับ ปุ่มล็อกหน้า อ่า ปุ่มปิดแฟลชก่อน ปิดแฟลช ปึ๊บ ปุ่มล็อกหน้าจอนะครับ ก็ได้ครับ ต่อไปนะครับ ทดสอบลำโพง
ซื้ออะไรอ่ะ ซื้อลิปใน Shopee เฮ้ยก็จ่ายเงินนี่
ลำโพงใช้งานได้นะครับ ต่อไปทดสอบการโทรครับ เปิดลำโพง
ยินดีต้อนรับเข้าสู่บริการยกเลิกข้อความ ดอกจันหนึ่งสามเจ็ด
ได้ยินนะครับ อันนี้ลำโพงด้านบน
For English, please press nine. ตรวจสอบข้อความที่ถูกคิดค่าบริการ
ใช้งานได้นะครับ
ยกเลิกข้อความประชาสัมพันธ์
ต่อไปนะครับ ทดสอบกล้อง กล้องหน้ากล้องหลัง ฮัลโหล ทดสอบวิดีโอกล้องหน้า หนึ่ง สอง สาม ฮัลโหล ฮัลโหล เช็คไมโครโฟน เช็คลำโพง ฮัลโหล เช็ค เช็คกล้องหน้า หนึ่ง สอง สาม ฮัลโหล เช็ค เช็ค ฮัลโหล เช็ค เช็คกล้องหน้า เช็คไมโครโฟน เช็คลำโพง ฮัลโหล เช็ค เช็ค ไปที่กล้องหลังครับ เช็คกล้องหลัง หนึ่ง สอง สาม ฮัลโหล ฮัลโหล เช็คไมโครโฟน เช็คลำโพง หนึ่ง สอง สาม ฮัลโหล ฮัลโหล เช็ค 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 เช็คกล้องหลัง เช็ค ฮัลโหล เช็ค เช็ค ลองดูครับ
เช็คกล้องหลังหนึ่งสองสามฮัลโหลฮัลโหลเช็คไมโครโฟนเช็คลำโพง หนึ่งสองสาม ฮัลโหลฮัลโหลเช็ค เช็คเช็คเช็คกล้องหลังเช็ค ฮัลโหลเช็คเช็ค
ใช้ได้ครับ อ่าเช็คกล้องหน้า
ฮัลโหลทดสอบวิดีโอกล้องหน้าหนึ่งสองสาม ฮัลโหลฮัลโหลเช็คไมโครโฟนเช็คลำโพง ฮัลโหลเช็คเช็คกล้องหน้าหนึ่งสองสาม ฮัลโหลเช็คเช็ค ฮัลโหลเช็ค เช็คกล้องหน้าเช็คไมโครโฟนเช็คลำโพงฮัลโหลเช็คเช็ค ฮัลโหลทดสอบวิดีโอกล้องหน้า
โอเคครับ ใช้งานได้ ต่อไปทดสอบ แอปไมโครโฟนบันทึกเสียงนะครับ ฮัลโหลเช็คเช็คทดสอบไมโครโฟนบันทึกเสียงฮัลโหลฮัลโหลเช็คเช็คหนึ่งสองสามฮัลโหลฮัลโหลเช็ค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 
ฮัลโหลเช็คเช็คทดสอบไมโครโฟนบันทึกเสียงฮัลโหลฮัลโหลเช็คเช็คหนึ่งสองสามฮัลโหลฮัลโหลเช็ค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 
ใช้งานได้นะครับ แล้วก็ สแกนนิ้ว ตัวนี้จะเป็น จอธรรมดานะครับ จะไม่สามารถสแกนลายนิ้วมือได้ เนี่ยครับ ขึ้นว่าสแกนไม่ได้นะครับ โอเค สำหรับใครที่สนใจนะครับ ที่จะซ่อมมือถือเนี่ยติดต่อได้เลย ช่างธันวาซ่อมมือถือนะครับ รับซ่อมมือถือเปลี่ยนจอเป็นแบตเนี่ยทักข้อความมาได้เลยนะครับ โอเคครับ ขอบคุณมากครับ